ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะบิยาค่ะ ภารวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ค่ะ
เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณที่
บ้านบ้านทีวี ค่ะ สามารถรับชมได้สองช่องก็คือ
ช่อง ช่องเจ็ดสิบสาม
ค่ะ แล้วก็ช่องหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ก็ดูช่องเจ็ดสิบสามนั่นแหละ
เวลาสี่ทุ่ม
ไอ้
เจอเราสองคน
ไม่ไม่รู้นะแต่ความรู้สึกนะที่เช็คดูได้หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
ภาพสีเสียงมันจะสู้เจ็ดสิบสามไม่ได้
ค่ะ
มันจะชัดเจนกว่า
ค่ะ แต่ดูโลโก้ช่องแล้วก็เจอเราสองคนนี่แหละ มา standby เราคุณผู้ชมตอนสี่ทุ่มนะคะ
อืม ก็ พยายามนะครับเพราะว่ามัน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 เหลือรายการนี้รายการเดียวมึงที่จะคุยเรื่องสัพเพเหระ
ค่ะ ค่ะ เอาว่าเป็นสาระจริงๆที่แบบมันไม่ล่อแหลมอะเนาะ ส่วนส่วนใหญ่รายการมันแบบจะไปทางล่อแหลมนิดนึงเนื้อหา เพราะว่าแบบเนื้อหามันค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ล่อแหลมอะ
ไม่อะมันมันมันเนื้อหามันจะไปล่อแหลมแล้วมันพูดความจริงอ่ะ
ค่ะ
เออใช่ไหมอ้าว
ค่ะ อืม
ในในในความเป็นจริงคนเราเนี่ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงอ่ะอย่างทุกวันนี้เนี่ยมีโทรศัพท์
ค่ะ
มาจาก ผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ
โทรมาหาผมเยอะมาก
ค่ะ
อยากจะรู้ ว่าเฮ้ย อายุเท่าไหร่
ค่ะ
สมรรถภาพทางเพศถึงจะเสื่อม
เริ่มเสื่อม
เออก็ถามผม
ค่ะ
วันนี้ขอแจ้งเลยครับ
ค่ะ
เรื่องสมรรถภาพทางเพศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่มีจำกัดอายุครับ
อืม
เวลามันจะเสื่อมเนี่ย
ค่ะ
ยังไงมันก็เสื่อม
อืม เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล
ต่อให้อายุน้อยๆอายุยี่สามสิบมันก็เสื่อม
ค่ะ
มันขึ้นอยู่ที่สภาพ ร่างกาย
ค่ะ การดูแลร่างกายของแต่ละคน
ระบบร่างกายของคนเรา
การกินการอยู่ด้วยอะเนาะ
เอากันอย่างนี้ดีกว่า แค่มองกันชัดๆเลย
ค่ะ
ถ้าคุณอดนอนเนี่ย
ค่ะ
คุณจะมีอารมณ์ไหม
ไม่มีหรอกโทรมสลึมสลือสโหลสเล
อ่าใช่ไหมล่ะ เวลาคุณหิวเนี่ยคุณจะมีอารมณ์ไหม
ค่ะ
หิวข้าวเนี่ยเรามีอารมณ์เซ็กไหม
ก็ไม่มี ก็ก็หิวอะก็จะหาแต่ของกินแหละอืม
เอานี่ไม่ไม่ไม่เราชี้ให้ชัดลงไปไง
ค่ะ
ทุกอย่างคุณต้องพร้อมสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์ก่อน
ค่ะ
แล้วถึงจะมีอารมณ์ทางเซ็ก
อืม
ใช่ไหมบางทีบอกว่าเอ๊ะทำไมคนจรจัด
ค่ะ
ถึงไปข่มขืนคนได้
ค่ะ
คนจรจัดเขาไม่ได้เขาไม่ได้มาคิดมากเรื่องความรวย
ภาระเขาไม่เยอะ ค่ะ
ความรวยความจนหรือมีภาระหรือมีอะไร
ค่ะ
เพราะเขาเขาเขาสมบูรณ์แล้วไงเออเขาไม่คิดอะไรแล้วไงเขาสมบูรณ์แล้วไงเขาถึงมีเซ็กได้
เขาไม่ต้องคิดอะไรใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันมันมัน
คือต้องหัวโปร่งๆโล่งๆจากทุกๆเรื่องก่อนอย่างเงี้ยเนาะถึงจะพร้อม
ใช่ ใช่เขาไม่คิดอะไรเลย
ค่ะ
ใช่ไหมทีนี้บางคนบอกเห็นไหมครับ กินเหล้า
ค่ะ
กินเบียร์กินแอลกอฮอล์สูบบุหรี่สูบกัญชาสูบ
ค่ะ
เอ่อพวก ยาเสพติดทั้งหลาย
ค่ะ
เพราะมันโป่งแล้วนี่ไง
อื
เมาแล้วไงโป่งแล้วไง
ม อืมสมองหัวมันโล่ง
อารมณ์ทางเพศมันก็ขึ้นอารมณ์ทางเพศมันก็ขึ้น
ค่ะ
นี่ชัดเจนเลย
อืม
ทีนี้ที่ถามมาบอกว่า อายุเท่าไหร่ไม่จำกัดอายุครับขึ้นอยู่ที่สภาพร่างกายของคุณ
ค่ะ อืม วันนี้ค่ะคุณอาหนูมีเรื่องมาถามหนูอยากจะรู้ว่าผู้ชายเนี่ยที่เขาช่วยตัวเองสมมุติอย่างช่วยตัวเองวันหนึ่งหลายๆรอบอย่างเงี้ยคือถึงเวลาปฏิบัติภารกิจจริงๆอะ แป๊บเดียวเสร็จเงี้ยคุณอาเรียกว่าสมรรถทางเพศสมรรถภาพทางเพศเสื่อมไหมคะ
อันนั้น คือคือ มัน ไอ ไอไอตรงนี้มันมีหลายสาเหตุ
หรือว่าแบบช่วยตัวเองแล้วเคยชินแล้วพอไปปฏิบัติการจริงๆก็เลยแบบ
มันเร็วไง
เอออย่างนั้นหรือเปล่า
มันก็เลยเร็วอารมณ์
ค่ะ
พอมันมันมันไหลโอ้โหหลายเรื่องหลายเรื่อง
เนาะองค์ประกอบมันเยอะรายละเอียดมันเยอะอะ
ละมันละเอียดมาก
ค่ะ
ในการที่บอกว่าเฮ้ยทำไมมันมันมันหลั่งไวเสร็จเร็วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไม่มีอะไรตายตัวที่จะบอกว่ามันตายตัวได้
ค่ะ บางทีมันอยู่ที่ความเคยชินด้วยนะคุณผู้ชมว่าถ้าเวลาช่วยตัวเองถ้าแบบแป๊บเดียวเสร็จแล้วเวลาแบบไปมีอะไรจริงๆปฏิบัติการจริงๆเนี้ยมันอาจจะทำให้แบบเขาเรียกว่าการการกั้นอะมันกั้นไม่อยู่อะ
ผู้ชายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้ามี มีนะครับ
ค่ะ
มีความผิดปกติ
ค่ะ
ของสมรรถภาพทางเพศนะครับ
ค่ะ
หัวใจจริงๆเลยเนี่ยนะครับ อยู่ที่ต้นทุน
อืม
ผู้ชายมีต้นทุนนะครับ
ค่ะ
ต้นทุน
ต้นทุนคืออะไรคะ
ของทางเพศเนี่ย
ค่ะ
เกิดน้ำอสุจิครับ
อืม
สังเกตไหม
ที่จะทำให้อวัยวะเพศแข็งตัวเหรอ
สังเกตไหม
ค่ะ
อันอันนี้พูดถึงผู้ชายนะ
ค่ะ
ตอนหนุ่มๆอายุสิบกว่ายี่สิบ
ค่ะ
น้ำอสุจิเยอะ
ค่ะ เช้าเย็นเช้าเย็น
ขึ้นได้ทั้งวัน ขึ้นได้ทั้งวัน
ค่ะ
บางคนช่วยตัวเองแปดครั้งสิบครั้งได้สบายเลยเพราะ
โห
สมรรถภาพเขาดีไง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้พออายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นปุ๊บ
ค่ะ
เราไม่รู้ละว่าเขาจะผ่านชีวิตมายังไงจะใช้ชีวิตยังไงอะไรก็ตาม
ร่างกายมันก็จะสร้างน้อยลงเรื่อยๆไหมคะอา
อ่าแล้วแต่แล้วแต่ ทีนี้พอคนที่พอสูงอายุขึ้นมาบอกเฮ้ย ทำไมมันไม่ค่อยมี อารมณ์เลย
ค่ะ
ไอ้อารมณ์นี่มันก็เกี่ยวกับต้นทุนนะครับ
อืม
สังเกตไหมเวลาหนุ่มๆเนี่ย
ค่ะ
ต้นทุนเยอะเนี่ยอารมณ์เยอะ
กระตุ้นให้มีอารมณ์
มาใช่ไอ้ไอ้ไอ้ต้นทุนในน้ำอสุจินี่ถ้าเยอะนี่มันเป็นตัวกระตุ้นอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อยากออก
เหมือนกับน้ำเต็มตุ่มอะ
อยากออก
เออใช่ไหมล่ะ
อืมน้ำรอระบาย
ใช่ไหมล่ะ ทีนี้ถ้าถ้าถ้ามันระบายออกไปแล้ว
ค่ะ
มันยังไม่ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
อารมณ์ความรู้สึกมันก็ไม่มีก็เฉยๆไง
อืมจนกว่ามันจะสร้างขึ้นมาอีกให้มันเต็มอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ทีนี้พอคนสูงอายุปุ๊บเนี่ยพอมาเจอปัญหาเกี่ยวกับว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยตื่นตัวไม่ค่อยแข็งตัวไม่ค่อยอะไร
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยพยายามนึกถึงอารมณ์มันก็มีแต่ว่ามันมันไม่มันไม่เปี่ยมล้นมันไม่อะไรอย่างนั้น
มันไม่ได้ดั่งใจ ค่ะ
ก็เพราะ ต้นทุนไง
อื
ทีนี้พอคนสูงอายุขึ้นมาบางคนเนี่ยอาจจะไม่สูงอายุแต่ว่าการใช้ชีวิต
ม ค่ะ ค่ะ
มันทำให้ระบบ ของต่อมลูกหมากเนี่ย
ค่ะ
มันทำงานได้ช้า
ค่ะ อืมบางทีแบบการกินอาหารการอะไรอย่างนี้ก็เกี่ยว
ได้ช้าขึ้นอะไรต่างๆอะไรเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราไปบอกไม่ได้หรอกว่าไอ้อย่างนั้นมันอยากเป็นอย่างนี้ไอ้อย่างนี้เป็นอย่างนี้มันอยู่ที่ระบบภายในของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ทีนี้พอคนสูงอายุปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
พอไอ้ที่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีอารมณ์หรือไม่ค่อยตื่นตัวไม่ค่อยมีสมรรถภาพเนี่ยก็เพราะต้นทุนมันน้อย
ค่ะ อืม
ต้องใช้เวลาในการที่จะไป
ผลิตน้ำอสุจิ
ไปไปผลิตมันค่อยๆสะสมมันให้มันเต็มเปี่ยมให้มันล้นขึ้นมา ไอ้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 นี่คืออย่างทีนี้พอสูงอายุแล้วเนี่ยไอ้การผิดไอ้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่ง่ายเหมือนกับหนุ่ม
อืม
ๆมันไม่ง่ายเหมือนกับหนุ่มๆแต่บางคนโอเค
ค่ะ ค่ะ
มันขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลน่ะ
อาหารที่กินเข้าไปมันก็มีส่วนนะการดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
มันคือคือทั้งหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็คือมันก็อยู่ที่สภาพแวดล้อมของตัวเอง
ค่ะ
ต้นทุนของตัวเอง
ค่ะ
ทีนี้ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมบอกเลย มันก็เหมือนกับน้ำในตุ่มอะ
ค่ะ
ถ้ามันเต็มตุ่มแล้วปล่อยให้มันเต็มอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
น้ำมันก็มีโอกาสเน่ามีโอกาสเสีย
อืมน้ำเก่า
มีโอกาสนั้น ก็ต้องเอาน้ำเก่าออก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อในการที่จะตักน้ำใหม่หรือผลิตน้ำใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนอายุห้าสิบขึ้นไป ผมบอกเลยนะครับ อายุห้าสิบเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
ค่ะ
อาทิตย์ละสองครั้ง
อืม
ในการปลดปล่อยน้ำ
ค่ะเปลี่ยนระบายน้ำเก่าออกเอาน้ำใหม่สร้างน้ำใหม่ขึ้นมา
ต้นทุนต้นทุนออก เพราะว่า น้ำเก่าไป
ค่ะ
ไอ้
น้ำใหม่ก็ต้องมา
ไอ้ผลิตภัณฑ์ในเครื่องมันก็สามารถที่จะผลิตขึ้นมา
ค่ะ
มันก็จะต่อเนื่อง
ให้เครื่องยนต์กลไกมันได้ทำงานบ้าง
ใช่ใช่มันได้ต่อเนื่อง
ค่ะ
ทีนี้บางคนเนี่ย เดือนหนึ่งแล้วเนี่ย
ยังไม่ออกเลย
ยังไม่ออกเลย
<chuckles>
เครื่องยนต์กลไกมันก็ไม่เดินเครื่องมันไม่ได้สูบฉีดเลย
มันไม่ได้ทำไง สนิมเกาะ
มันก็มันก็จะ ออดแอดอ่อนแอเหนอะหนะเฉอะแฉะไปเรื่อยๆนี่นี่คือสิ่งที่คนคิดไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ผมบอกว่าอายุห้าสิบขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อยที่สุดต้องสองครั้ง
ค่ะ
อย่างน้อยนะ
ค่ะ
แต่ถ้าห้าครั้งหกครั้ง
ได้มากกว่านั้นก็ดี
ยิ่งดีใหญ่แสดงว่าร่างกายคุณแข็งแรง
อืม ค่ะ ระบบอวัยวะภายในระบบสืบพันธุ์ยังดีอยู่
อารมณ์ สังเกตนะครับ พอคนเราเนี่ย
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยพอมีอารมณ์เนี่ยพอมีอารมณ์ในเรื่องเซ็กปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างดีหมด
ค่ะ
สมองเสมอประสาทแล่นอารมณ์ดีทุกอย่างดี
อารมณ์ดี <chuckles> ทำเพลง
เอายังไงก็ได้หยวนยังไงก็ได้เราสังเกตดูแต่ถ้าลองมันไม่ได้ปุ๊บเนี่ยอารมณ์เสียมันจะหงุดหงิดมันจะอะไรไม่ไม่รู้คุณก็ไปพิจารณาดูเองที่ผมพูดนี่พูดเรื่องความหลังความเป็นจริง
<chuckles> ค่ะ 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 ค่ะ
นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าอย่างน้อยที่สุด
ค่ะ
สอง สองครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์เดือนหนึ่งแปดครั้ง
ค่ะ
คุณจะทำยังไงก็ได้
ด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่
วิธีไหนก็ได้ก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
หกสิบขึ้นไป
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุด
ค่ะ
อาทิตย์ละครั้ง
อืมโอ้อาทิตย์ละครั้งก็หลายวันอยู่นะค่ะ
หกสิบนะ หกสิบนะ อาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ
นี่พูดถึงนะเพื่อ
ค่ะ
แล้วถ้ามันสองอาทิตย์สามอาทิตย์ครั้งได้ไหมได้ ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรือไม่ออกเลยก็ได้ก็ไม่ว่าอะไร
ค่ะ แต่ยิ่งถี่ยิ่งดี ค่ะ
แต่คุณจะอึดอัดตัวเองไหมล่ะ
ค่ะ
แล้วมาปรึกษาผมว่าเออมันทำไมมันไม่ตื่นตัวไม่แข็งตัวก็เพราะคุณอย่างนั้น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น ลองสังเกตดูดิครับ
ค่ะ
ถ้าเราหกสิบขึ้นไปถ้าสมรรถภาพทางเพศเนี่ยถ้ามันอ่อนแอ
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างความสดใสความอะไรต่างๆอะไร
ค่ะ
มันจะไร้ค่าทันทีเลย
เราให้คุณผู้ชมลองสังเกตตัวเองดีกว่าคุณอาว่าอาการเบื้องต้นของสิ่งที่เราเรียกว่าสมรรถภาพทางเพศเสื่อมเนี่ย
อืมอืม
มันมีอาการแบบไหนบ้างคะคุณอาให้ลองสังเกตตัวเองหนึ่งเสร็จไวแหละ อวัยวะเพศแข็งตัวไม่เต็มที่
มัน ถ้าต้นทุนมันน้อยมันก็แข็งตัวไม่เต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้แน่นอน
ที่โดนปรึกษาหลายๆหลายๆครั้งก็คือเหมือนตอนแรกอวัยวะเพศแข็งตัวแล้วพอปฏิบัติการนั้นอยู่สักพักนิ่มลงไปเลยแต่ผู้ชายก็ไม่เสร็จ
ก็ ก็ต้นทุนมันมันน้อยไง มันก็เหมือนกับสูบลมทีแรกมันก็ปื้อ
ค่ะ ค่ะ
พอปื้อไปพอลมหมดมันก็ฟอลงมาเนี่ยมันมัน
ค่ะ มันจะมีแบบผู้ชายอ่อนตัวแล้วไม่เสร็จกับผู้ชายอ่อนตัวแล้วเสร็จก็เลยงงว่าเอ๊ะ
แต่ถ้ามันมีต้นทุนเต็มเปี่ยมเต็มล้นอยู่ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นื
ค่ะ ค่ะ อ
ต้องรู้จักในการเสริมในการเติมในการแต่งอ่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ม ค่ะ ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องนี้กันต่อในช่วงหน้านะช่วงนี้ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่ค่ะ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
สวัสดีครับ ผมกังฟูไทยเพย์บอย วันนี้อยากนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องกาแฟในการที่จะได้ช่วยในการเสริมสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชายโดยตรงเลย ยืนยันนะครับ เป็นกาแฟที่สุดยอดจริงๆของในขบวนการกาแฟทั่วๆไป เพราะมันมีส่วนผสมส่วนผสม สมุนไพรทั้งหมดในการที่จะช่วยในการฟื้นฟูเสริมสร้างสมรรถใครที่อ่อนแอไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยแข็งแกร่งไม่ค่อยมีความอึดความทนอะไรต่างๆแล้วกาแฟกังฟูตัวนี้ แค่ชงหนึ่งซองนะครับดื่มก่อนสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับจะทำให้ท่านเนี่ย มีการสร้างพลังตัวเองแล้วมี power ในการสูงในในในสมรรถภาพตอนนั้นเลยนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับกาแฟกังฟู สามกล่องแถมหนึ่งกล่องในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท สามกล่องแถมหนึ่งกล่องนะครับตกแล้วกล่องนึงตกสี่ร้อยกว่าบาทหนึ่งกล่องมีสิบซองเท่านี้ครับถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจหรือว่าใส่ใจกับ สุขภาพของตัวเรานะครับที่มันตกต่ำมันด้อยลงไปแล้วต้องเสริมนะครับ โทรที่เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด เบอร์นี้นะครับโทรได้ตลอดเวลาครับแล้วกังฟูจะเป็นคนรับเองแล้วก็มีอะไรที่จะสนใจสอบถามหรือว่าข้องใจอะไรถามกับกังฟูได้โดยตรงเลยอย่าลืมนะครับกาแฟกังฟู
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
อ่ะ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจวิยาค่ะ
เป็นช่วงที่สองของรายการแล้วนะครับช่วงแรกสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับแล้วช่วงที่สองนี่เราก็จะต่อเนื่อง
ดำเนินรายการช่วงที่สองแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะรับชมเราได้ทางบ้านบ้านทีวีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
ขอ ทวน ค้างเก่า
ค่ะ
จากตอนแรกมานะครับ
ค่ะเรื่องสมรรถภาพค่ะ
ผู้ชายที่อายุ หกสิบขึ้น
ค่ะ
คืออย่าอย่าอย่าไปศรีถนนชัยเลยเอ้ยผมห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าขาดอีกวันเดียวหก หกสิบอย่าอย่าไป
<laughs> หย่อนหย่อนมาหน่อยนึง
ไอไอไอยอนอย่าอะไรเรา
ค่ะ
อย่าไปอย่าไปศรีถนนชัยเลย
ค่ะ
ถ้าหกสิบ ถ้าทำได้
ค่ะ
นี่ผมพูดถึงในกรณีที่ทำได้
ค่ะ
ไม่ใช่บังคับนะครับ
ค่ะ
ถ้าทำได้
ยิ่งเยอะยิ่งเยอะยิ่งดี
สุขภาพร่างกายคุณจะแข็งแรงคืออย่างน้อย
ค่ะ
ถ้าหกสิบ อาทิตย์หนึ่งได้สองโอ้โหสุดยอดเลย
ที่เขาว่าผู้ชายเนี่ยสำคัญที่สุดคือเรื่องเกี่ยวกับลูกอัณฑะต่อมลูกหมากจริงไหมคะอาที่ควรที่จะต้องบำรุงอ่ะ
ก็ใช่ไง ใช่ใช่ใช่เพราะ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 ไอ้ตัวนี้ไงครับผมถึงว่า
อืม ค่ะ
ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงของผู้ชายนี้
ค่ะ
ไอ้ที่ไอ้ที่สมรรถภาพทางเพศเสื่อมได้อะไรต่างๆก็คือต้นทุนของสมรรถภาพทางเพศคือน้ำอสุจิ
ค่ะ อืม
ถ้าไม่มี
ค่ะ
มันก็มีปัญหาแน่นอน
ค่ะ
ไม่ตื่นตัวไม่แข็งตัวไม่มีอารมณ์ไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่น้อยคนนะ
คะ
ที่ว่าไออายุหกสิบขึ้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันมีสมรรถภาพที่แข็งแรงอะไรพูดง่ายๆเลยล้านคนมีไม่เกินสิบคน
ค่ะ อืมก็คือด้วยสุขภาพของตัวเขาเองแหละหนึ่งต้นทุนเขามีมาดีแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยอีกหนึ่ง
ใช่ใช่แต่อาอยู่หนึ่งในหนึ่งในล้านนะ
ค่ะ อืมคุณอาอยู่หนึ่งในล้าน
เพราะไอ้ไอ้ไม่ไม่ไอ้ที่อยู่หนึ่งในล้านเพราะอะไรเพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าการดูแลตัวเองไง
ค่ะ
การรู้จักในการนั้นแล้วก็เรื่องเรื่องไอ้ไอ้พวกหมักดองเหล้าเบียร์อะไรต่างๆเราเราไม่ได้แตะต้องมัน
ค่ะ บางคนบอกว่าตัวเองไปทำหมันมาค่ะคุณอาก็เลยสมรรถภาพทางเพศเสื่อมจริงหรือเปล่าคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวจะคุยเรื่องทำหมันให้ เดี๋ยวจะคุยเรื่องทำหมันให้
เออ บางคนบอกเพราะทำหมันไงก็เลยแบบเออสมรรถภาพเสื่อมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ถ้าพูดมาอย่างเงี้ยดีแล้วเดี๋ยวจะคุยเรื่องทำหมันให้ฟัง
ค่ะ
ทีนี้พอถ้าได้นะถ้าหกสิบเนี่ยถ้าได้อย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ
เดือนหนึ่งสี่ครั้ง
อืม
อย่างน้อยนะ
ค่ะ
จะทำยังไงก็ได้จะให้มันออกยังไงก็ได้แล้วแต่
ให้ระบบอวัยวะสืบพันธุ์มันได้ทำงาน
แล้วแต่แล้วแต่ มีบางคนเจ็ดสิบกว่าโทรมาปรึกษาว่ามันจะทำยังไงอ่ะที่จะให้มันออก
เรื่อยๆเนาะ ค่ะ <laughs>
บอกอ้าว
ค่ะ
แล้วก่อนโควิดมาเห็นไหมเขามี
ค่ะนวดกระปู
นวดอโรมานวดน้ำมันนวดอะไรใช่ไหม
อืม นวดพิตตี้ค่ะ
อะไรต่างๆอะไร
ค่ะ
ก็ไปให้เขานวดจัดการให้ซะก็จบ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้การที่จะเอาไอ้ต้นทุนออกเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปมีเพศสัมพันธ์อย่างเดียว
ค่ะบางทีสูงอายุแล้วแรงไม่ม
วิธีการอย่างอื่นที่ทำยังไงให้มันออกเนี่ย
ี ค่ะ
เมื่อมันน้ำเก่าออกไปต้นทุนเก่าออกไป
ค่ะ ร่างกายก็จะสร้าง
มันก็สร้าง
น้ำใหม่ขึ้นมา
ใหม่ขึ้นมา
ค่ะระบบสืบพันธุ์มันก็ได้ทำงาน
ถ้ายิ่งยิ่งสร้างใหม่ได้ยิ่งมีเครื่องจักรมันก็ยิ่งยิ่งทำงานได้เต็มได้คล่องตัวขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้านานๆทีนึงก็อืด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 ฮะลองสังเกตดูนะครับลอง
อื ม ค่ะ ค่ะ
ดูจากของจริง
ค่ะ
เข้าใจจากความเป็นจริงเท่านั้นเอง
เรายิ่งสูงอายุสูงอายุขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยสีของน้ำอสุจิมันจะยิ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆจริงหรือเปล่าคะอา
มันก็มีส่วน
อืม
เพราะว่าความแข็งแรงนะ
ค่ะ
ความแข็งแรง
ค่ะ
ทีนี้ว่าถ้าหนุ่มๆเนี่ยต้นทุนเนี่ย มันจะเหมือนกับกาวลาเทคเลย
มันเป็นน้ำใหม่หรือเปล่าคุณอามันก็เลยแบบสีแบบ
ไม่ ต้นทุนมันจะเหมือนกับกาวลาเทคเลย
ค่ะ
เหนียวข้น
ค่ะ
เหนียวข้นคลักเลย
อืม
แต่นี้พออายุมากขึ้นปุ๊บพอหกสิบเจ็ดสิบปุ๊บเธอออกมาปุ๊บนี่มันเหมือนกับ
ค่ะ มันเป็นน้ำค้างไง
แป้งเปียกแป้งเปียกที่เอามากวนกวนกาวอะ
ค่ะ
ใสใส
ค่ะ
ใสใสเยิ้มเยิ้มอะไรอย่างนั้นแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
เพราะว่าแบบไม่ค่อยได้ระบายออกบ่อยไงก็เลยแบบนี่หรือเปล่า คะ
ไอ้ตัวเชื้ออสุจิยังเหมือนเดิมปกติ
อืมค่ะ
เหมือน ทีนี้คนสูงอายุเนี่ย
ค่ะ
พอเวลาพอเวลาถึง ระบบการหลั่งเนี่ย
ค่ะ
แรงอัดฉีดมันน้อย
อืม
คือเข้าใจไหม
ค่ะ
แรงเขาก็ถึงบอกว่าคนสูงอายุแล้วไม่ค่อยมีลูกไอ้ที่ไม่ค่อยมีลูกเพราะว่าแรงอัดฉีดมัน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 หย่อนสมรรถภาพ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่เหมือนตอนหนุ่มๆแน่นๆแรงอัดฉีดมันจะเยอะ
อื
ก็แค่นั้นเอง
ม ค่ะ
แต่มันมีโอกาสครับ
แต่อสุน้ำอสุจิก็แข็งแรงเหมือนกัน
ไม่ใช่มีโอกาส แข็งแรงเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันแต่ว่าแรงส่งมันน้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็แค่นั้นเอง
อืม
ทีนี้ แปดสิบเก้าสิบ
ค่ะ
ก็ แล้วแต่ท่าน
อืม
แปดสิบเก้าสิบเนี่ย
ก็พยายามให้ได้บ่อยๆแหละ
เอาสมองไปคิดอะไร
<laughs>
คิดหาความสุขเถอะ
ค่ะ
เอาอะไรที่ทำอะไรที่ให้มันมีความสุข
ค่ะ
เที่ยวได้เที่ยวไปกินได้กินไป
ค่ะ
ทำอะไรได้ทำไป
อืม
ให้มันมีความสุขอะไรที่เป็นความสุขทำไป
อืมหนูเคยหนูเคยไปอ่านในในแบบบทความอันหนึ่งนะคะคุณอาที่แบบเขาถามว่าถ้าเออเขาหลั่งน้ำอสุจิออกมาแล้วมันมีเลือดผสมออกมาด้วยอ่ะอันเนี้ยมันน่าจะผิดปกติทางไหนคะอา
อัน อันนั้น อันนั้นเป็นมันเป็นเกี่ยวกับท่อบ้างเป็นเกี่ยวกับท่อบ้างการอักเสบบ้างอะไรบ้างอันนั้นมันก็นั่น
ค่ะ อื ม ต้องไปพบแพทย์
อัน ไม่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 อันตรายเท่าไหร่หรอก
อืม
มันก็อย่างมากก็แค่เป็นฉีกบ้างอักเสบบ้างกินยาแก้อักเสบก็หาย แต่ไม่ใช่ว่าไหลออกมาเป็นโจ๊กเลยอย่างนั้นก็นั่นก็ว่าไปอย่างแต่คงเป็นยาก
อ๋อ อืมค่ะ
ส่วนมากแล้วมันก็ มัน น้อยมาก
ค่ะ
น้อยมาก
และหนูแอบสงสัยอีกอย่างหนึ่งคือหนูทราบมาว่าถ้าสมมติคนที่เป็นโรคเบาหวานใช่ไหมคะเวลาแบบปัสสาวะออกมาอย่างเงี้ยมดจะมาตอมฉี่ใช่ไหม
อ๋อเนี่ยมัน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 เป็นการขับน้ำตาลออกไม่หมดไง
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นคนที่เป็นเบาหวานเวลาแบบหลั่งน้ำอสุจิมันจะเป็นมดมาตอมเหมือนกันมั่งไหมคะอา
มีส่วนนิดหน่อยแต่ไม่
อืม แต่ซึ่งปกติมดมันก็ตอมอยู่แล้วปะถ้าสมมติว่าแบบคนปกติหลั่งออกมาแล้วแบบ หกตามพื้นอะไรอย่างเงี้ย
มันมันมันยังไม่เคยมีใครทดลองดู
<laughs>
<laughs> มันยังไม่เคยมีใครทดลองอืยู่ว่าน้ำอสุจิแล้วมดมันจะตอมไหม
อ ม ค่ะ
ใช่ไหมล่ะมันมันมัน
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมบอกเลยนะ
ค่ะ
ความเข้าใจของคนเราเนี่ย
ค่ะ
ไหนๆพูดมาถึงตรงนี้แล้วเพราะเราอยู่ในรายการในรายการเพศศึกษาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ความเข้าใจของคนเรานะผมกล้าพูดครับ
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยก็ยังอาจจะไม่เข้าใจ คำว่า ความสุข
ค่ะ
กับ การขึ้นสวรรค์เนี่ย
ค่ะ
เชื่อไหมครับทุกคนเนี่ยมักจะเข้าใจนะ
มันใกล้ๆกันนะ
ว่าทุกคนมักจะเข้าใจนะว่าไอ้การที่
ค่ะ
กำลังมีอะไรกัน
ค่ะ
กำลังเสียดสีกัน
ค่ะ
ตรงนั้นไม่ใช่ขึ้นสวรรค์นะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นไม่ใช่ขึ้นสวรรค์นะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นแค่ปีนบันไดสวรรค์
กำลังขึ้น
ปีนบันไดสวรรค์
กำลังจะขึ้น ค่ะ
แค่ทำให้มัน เสียวซ่าน
ค่ะ
ทำให้มันมีความสุขความความความสุขเฉพาะแค่นั้นเท่านั้นเองนะครับ
อยู่ระหว่างทาง ค่ะ
สวรรค์จริงๆเนี่ยความสุขจริงๆเนี่ย
ค่ะ
อยู่ที่ ตัวเพศชายเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนที่จะปล่อย เชื้ออสุจิออกมา
ค่ะ
เป็นต้นทุนออกมา
อืมหลั่งออกมา
หลั่งออกมา
ค่ะ
ไอ้การหลั่งตรงนั้นแหละนั่นแหละคือการขึ้นสวรรค์
อืม
หลั่ง มันไม่ใช่หลั่งแบบย้อยแบบปี๊ดแบบอะไรเพราะมันเป็นแรงอัดฉีด
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีแต่ละแต่ละฉีดแต่ละฉีดแต่ละฉีดนั่นแหละ
เกร็งเกร็ง
แต่ละฉีดตรงนั้น
ค่ะ
มันมีแรงอัดนะตรงนั้นแหละก็คือสวรรค์
อื
ถ้าหนุ่มๆลองสังเกตดูดิครับ
ม ค่ะ
บางทีแรงอัดฉีดได้เจ็ดแปด เจ็ดแปดครั้ง
ค่ะ
นั่นคือสวรรค์เจ็ดแปดครั้ง
อื
พอคนสูงอายุปุ๊บเนี่ยแรงฉีดอาจจะครั้งเดียว
ม ค่ะ
ครั้งครึ่ง
ค่ะ
หรือไม่เกินสองครั้ง
ค่ะ
มันก็สวรรค์จี๊ดเดียว แค่สองครั้ง
อืมแตะแตะประตูสวรรค์
ใช่ใช่ใช่นี่ไง
ค่ะ
ไอ้ต้องเข้าใจนะครับ
อืมยังไม่ได้เปิดประตูเข้าไปนะ
ไอ้การ ไอ้การที่เสพกันเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขึ้นสวรรค์นะครับ
ค่ะ
เสพกันนี่ไม่ใช่ขึ้นสวรรค์นะครับเสพกันนี่มันเป็นการปีนบันไดสวรรค์
ค่ะ ค่ะ
ไอ้สวรรค์จริงๆมันอยู่ที่ตรงที่นัดต้นทุนใช่ต้นทุนมันออกไป
ต้องพ้นประตูออกไปก่อน ค่ะ
แต่แต่ผู้หญิงก็จะรับรู้นะครับ
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
จะรับรู้กับต้นทุนของของคุณผู้ชายนะครับ
ค่ะ
จะรับรู้ถึงความถึงสวรรค์หรือไม่ถึงสวรรค์ก็อยู่ที่เพศชายเป็นคนที่อัดฉีดเข้าไป
ค่ะ วันนี้เรามีตัวช่วยปีนบันไดสวรรค์ค่ะอา Double Max Plus ค่ะ
มันต้องแข็งแรงอยู่แล้วเพราะว่าถ้าปีนบันไดสวรรค์ถ้าไม่มีการขยันไม่มีการอึดไม่มีการทน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บันไดสวรรค์มันก็จะล่ม
ค่ะตัวนี้เขาช่วยเพิ่มเรื่องน้ำอสุจิด้วยเออค่ะ
แน่นอนแน่นอน แน่นอนดับเบิลแม็กพัทตัวนี้หนึ่ง
ค่ะ
คือทานแล้วมันเป็นสมุนไพรทั้งหมดนะครับ
ค่ะใช้ร่วมกับยาโรงพยาบาลได้
ทานแล้วนะครับมันจะช่วยทำให้ต่อมลูกหมากมันทำงานดีขึ้น
ค่ะบำรุงเรื่องต่อมลูกหมาก
การสร้างน้ำอสุจิให้ดีขึ้นให้เยอะขึ้น
ค่ะ
ก็แค่สร้างน้ำอสุจิให้เยอะขึ้นเท่านั้นเอง
ค่ะ
มันก็ทำให้อารมณ์สมรรถภาพทุกอย่างมันดีขึ้นตาม
ค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ตลอดรอดฝั่งแหละหนูว่า <laughs> ค่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับจะมัน จะดีวันดีคืนดีวันดีคืนเพราะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แนะนำเลยครับดับเบิลแม็กพัทตัวนี้เป็นแคปซูลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นแคปซูลคืนละหนึ่งแคปซูลก่อนนอน
ค่ะ
เชื่อนะครับ ไม่ว่าคุณจะ ขาดบกพร่องมาสองปีสามปีไม่ค่อยมีการขยับตัวไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะ
ผมรับรองว่ามันจะค่อยๆฟื้นแล้วค่อยๆตื่นตัว
ค่ะ
แล้วค่อยๆสะสม เพิ่มเติมพลังคุณขึ้นมาอย่างดีวันดีคืน
ค่ะ อันนี้ส่งผลในระยะยาวด้วยนะค่ะ
อันนี้แน่นอนเลยครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ หนึ่งกระปุกแบบนี้นะคะ มี หกสิบ แคปซูลทานได้ สอง เดือนนะคะ ช่วงนี้ฉลองครบรอบเข้าที่ปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ตัวนี้แถมมากับเป็นแบบพกพานะคะ แบบพกพาแบบนี้ใน หนึ่ง แพ็คจะมี สี่ แคปซูลให้ไป สอง แพ็คเป็น แปด แคปซูลเลยนะคะ แล้วก็ยังจะมี ดี บี เอ็ม พี สูตรน้ำค่ะ ตัวนี้สำหรับคุณสุภาพสตรีให้ไป สาม หลอดนะคะ แล้วก็ยังจะมีเป็นน้ำหอมฟีโรโมนนะคะ แบบนี้ให้ไปอีก หนึ่ง หลอดนะคะ เซ็ตหมดนี่เลยกับของแถมสุดคุ้มนี้ค่ะ
เซตนี้นะครับเซตสุดคุ้มนี่นะครับหัวใจสำคัญอยู่ที่ Double Max Plus แคปซูลนะครับ
กระปุกหกสิบ แคปซูล
หกสิบแคปซูลนี้
ค่ะ
เซตนี้ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเอง
ค่ะ สองพันสองร้อย บาทสนใจสอบถามคุณอาได้
ถ้าสนใจ ปรึกษากับผมโทรหาผม
ค่ะ
เบอร์โทรที่อยู่หน้าจอนี่เลยครับจดได้เลยครับศูนย์
ค่ะ
แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ดปรึกษากับกังฟูได้โทรเดี๋ยวนี้ก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ หรือว่าคุณผู้ชม
หรือว่าจะโทรพรุ่งนี้ก็ได้
ค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะลองกระปุกเล็กมีไหมคะ
ได้กระปุกเล็กก็สามสิบแคปซูล
มีเช่นเดียวกันสามสิบแคปซูล ค่ะ ทานได้หนึ่งเดือน ตัวนี้
ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น
ค่ะของแถมมีเช่นเดียวกัน สอบถามคุณอาได้หลังไมค์
โทรได้เลยครับ
ค่ะเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วตรงนี้นะจ๊ะ
ปรึกษาได้เลยครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็สามารถสอบถาม เอ่อ ปรึกษาได้ สอบถามได้นะ เกี่ยวกับทุกผลิตภัณฑ์เลย
ทุกเรื่อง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 ยกเว้นเรื่องเงินอย่างเดียว
<laughs> ค่ะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ที่ติดตามรายการของเรา แล้วก็มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
ก็ยังไงก็ต้อง มาคุยทุกคืนทุกคืนเนี่ย
ค่ะ
ก็เพราะห่วงใย
นำเสนอสิ่งดี
ห่วงใย สุขภาพสุขเพศของคุณผู้ชมโดยตรงไม่มีใครเขาจัดรายการแล้วมาห่วงใยท่านแบบนี้หรอกครับ
ๆค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้ที่ผมกล้าพูดเนี่ยเพราะว่าตัวผมเอง
ค่ะ ลองมากับตัวเลย
นะครับอายุเจ็ดสิบหกแล้วผมก็ยังทานดับเบิลแม็กอยู่ทุกคืน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สมรรถภาพความตื่นตัวความอะไรต่างๆผมเอามาการันตีครับเอามายืนยันครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าผม ในสภาพนี้แล้วได้ดับเบิลแม็กเป็นแบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปรึกษาผมได้ทันที
ค่ะ
แล้วก็ยังไงก็
ต้องส่วนคุณผู้ชมเข้านอนแล้ว
ดูแล ดูแลรักษาสุขภาพ
ค่ะ
สุขภาพของตัวเองอย่างที่ผมพูดไว้แล้วครับอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
คืนนี้นอนหลับแล้วก็ฝันดีแล้วเราพบกันทุกคืนครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณที่บ้านบ้านทีวีช่องเจ็ดสิบสามนี่นะครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ บิยานะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำกาแฟที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่สูงอายุแล้วนะคะ มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพนะคะ แล้วก็เรื่องต่อมลูกหมากเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกาแฟบำรุงสุขภาพนะคะ เป็นกาแฟสมุนไพรนะคะ ผลิตภัณฑ์จากคุณอากังฟูของเรานี่เองนะคะ ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นกาแฟสมุนไพรบำรุงสุขภาพ แล้วก็ช่วยเรื่องต่อมลูกหมาก แล้วก็ช่วยเรื่องปัญหาสมรรถภาพนะคะ เพราะว่า ผู้ชายเนี่ยพอสูงอายุขึ้นมาแล้วต้องมีปัญหาพวกนี้แน่นอนนะคะ แน่นอนแหละว่าพอตอนที่ช่วงเป็นวัยรุ่นก็ พลังเยอะแรงเยอะเออของมีเยอะเนาะปล่อยไปใช้ไปหมดแล้วก็ไม่ได้เพิ่มเติมไม่ได้เขาเรียกว่า ซ่อมแซมเนาะก็จะสึกหรอไปตามกาลเวลานะคะ ถ้านั้นใครที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่นะคะ ก็นี่เลยตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์นะคะ ใช้เขาเรียกว่าแบรนด์ของคุณอากังฟูตัวนี้เลย การันตีนะคะ ด้านในก็จะประกอบไปด้วยเป็นกาแฟนะคะ เป็นซองแบบนี้ เป็นซองแบบนี้ สิบ ซองนะคะหนึ่งกล่องราคา หกร้อย บาทนะคะหนึ่งกล่อง หกร้อย บาท แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะเป็น สาม กล่องแถม หนึ่ง กล่องนะคะ เบอร์โทรก็ติดต่อโดยตรงกับคุณอาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด นะคะ คุณอากังฟูไทยเพย์บอยก็ใครที่ อยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ก็โทรสอบถามได้โดยตรงหรือว่า add ไลน์ไปก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณอา standby รอรับอยู่ออเดอร์ คือจะบอกว่าช่วงโควิดเนี่ย ปัญหาปากท้องก็สำคัญ แต่ว่าปัญหาเรื่องสมรรถภาพก็ลืมไม่ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชายทุกๆคนนะคะ ให้มีสมรรถภาพที่แข็งแรงค่ะ เพื่อคู่ของคุณนะคะ นี่เลย กาแฟกังฟู